Welcome back to Auto Car Thailand ตอนนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ SUV สุดพรีเมียมที่หลายคนตั้งตารอคอย กับ Toyota Highlander รุ่นปี 2026 ที่อัปเกรดใหม่ทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับกว่าเดิม บอกเลยว่าสายครอบครัวสายเดินทางไกล หรือใครที่กำลังมองหา SUV ที่ลงตัวทั้งภายนอกภายในและเครื่องยนต์ต้องห้ามพลาดรีวิวนี้ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Highlander 2026 มาในดีไซน์ที่ดูดุดันขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเรียบหรูตามสไตล์ของ Toyota ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่บางเฉียบมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและสวยงามในทุกมุมมอง กระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมแบบ 3 มิติช่วยให้รถดูทรงพลังมากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องดักลมเสริมความสปอร์ตข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น เพิ่มความลู่ลมและความพลิ้วไหวในขณะขับขี่ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ที่ออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถอย่างลงตัว ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่และกันชนหลังพร้อม diffuser ที่ทำให้รถดูมั่นคงในทุกมิติเมื่อออกเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Toyota Highlander 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับมาพร้อมการตกแต่งแบบพรีเมียมเบาะหนังคุณภาพสูงแบบ Nappa ที่นั่งได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่งแบบ 3 แถวพร้อมปรับพับได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง JBL 11 ลำโพงให้คุณเพลิดเพลินทุกเส้นทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนแบบเรียลไทม์ ระบบแอร์แยกอุณหภูมิ 3 โซนพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบานอเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ Toyota Highlander 2026 ก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตรให้กำลังสูงสุด 295 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และรุ่นไฮบริดที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 243 แรงม้า และประหยัดน้ำมันมากกว่า 17 กิโลเมตร ลิตรระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบล้อหน้า FWD และขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD พร้อมระบบ Dynamic Torque Vectoring ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนแม้ในทางคบช่วงล่างถูกปรับจูนให้เน้นความนุ่มนวลและการเก็บแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้